ลองสังเกตดูให้ดีฮะใครที่มีเหรียญ10 สตางค์5 สตางค์แล้วก็25 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 เพียง3เหรียญเท่านั้นฮะ ช่องป.ปลารับซื้อเริ่มต้นที่600ถึง 1,500 บาท สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเหรียญกระสาบที่ เป็นเหรียญแปลกนะท่านผู้ชม เอาง่ายๆว่าเหรียญแปลกก็คือเหรียญที่มีการปั๊มผิดพลาดมาจากกระบวนการผลิต ซึ่งปัจจุบันวันนี้มีราคา ซื้อขายค่อนข้างสูงกว่าหน้าเหรียญ หลายเท่าตัวเลยทีเดียวเนาะก็กำลังเป็นที่นิยม ของวงการนักสะสมฮะแต่ว่าจะนานเท่าไหร่ไม่สามารถบอกได้ โดยปกติธรรมดาท่านผู้ชมฮะเหรียญ สตางค์วันนี้นำมาเป็นตัวอย่างก็คือปีพ.ศ. 2500ฮะท่านผู้ชมนะโดยปกติธรรมดาปีพ.ศ. 2500อ่ะ นี่คือ เหรียญ10 สตางค์นี่ก็10 สตางค์25 สตางค์50 สตางค์วันนี้ป.ปลานำมาเป็นชุดเลยฮะเอาง่ายๆเลยเนาะใครมี10 สตางค์25 สตางค์แบบเนี้ย50 สตางค์ปีพ.ศ. 2500ฮะเพียง3เหรียญเท่านั้นป.ปลารับซื้อในราคาเริ่มต้นก็600หรืออาจถึง 1,500 บาทกันเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเริ่มดูกันเลยเนาะท่านผู้ชมฮะโดยปกติธรรมดานะ เหรียญชุดสตางค์ปีพ.ศ. 2500 หรือว่าเหรียญหมุนเวียนต่างๆเนี่ย เราลองตั้งด้าน ตั้งด้านโป้ดีกว่าเนาะตั้งด้านโป้ขึ้นปุ๊บ เราลองพลิกดูนะฮะเอาเราลองพลิกดูพลิกปุ๊บเนี่ย ด้านก้อยจะทิ่มหัวลงแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมนะอย่างเงี้ยไม่มีราคาซื้อขายนะฮะนะ ก็คือถ้าซื้อก็ไม่ซื้อแบบเป็นทางการนะท่านผู้ชมนะเพราะว่ามียอดจำนวนการผลิตเยอะมากเลยฮะสำหรับ เหรียญสตางค์ปีพ.ศ. 2500ฮะไม่ว่าจะเป็น50 25หรือว่า50สตางค์ก็ตามนะ โอเคเนาะสภาพผ่านการใช้งานเนี่ยยังซื้อขายกันไม่เกินเหรียญละ5 บาท6 บาทฮะท่านผู้ชม เนาะถ้าเก่าๆแล้วเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะณปัจจุบันวันนี้นะฮะเอาละเรามาเข้าเรื่องเนาะโดยปกติธรรมดาใช่ไหมฮะอ่ะตั้งด้านหัวขึ้นปุ๊บอย่างเงี้ย เราลองหมุนดูนะฮะพอหมุนกลับด้านปุ๊บเนี่ย โดยปกติธรรมดาจะทิ่มด้านก้อยเนี่ยง่ายว่าสลับด้านดีกว่าเนาะทิ่มด้านก้อยลงเนี่ยนั่นแสดงว่าเป็นเหรียญสลับด้านใช่ไหมฮะเอาลองหมุนดูก่อนนะฮะใครที่มี เนาะ ท่านผู้ชมฮะแต่ถ้าหากว่าเหรียญของท่านผู้ชมปาจะ พยายามตั้งด้านก้อยนะเพราะเราจะดูฝั่งพระเศียรมีการปั๊มผิดพลาดเนาะ มีการปั๊มผิดพลาดก็คือฝั่งพระเศียรนะฮะ <laughs> ฉะนั้นเราจะต้องตั้งด้านก้อยขึ้นนะท่านผู้ชมนะการตรวจสอบเหรียญแบบปาก็ลองดูนะฮะเราจะเห็นความรู้ความชัดเจนว่า มันเอียงขนาดไหนเขาเอียงขนาดไหนอ่ะอันนี้ท่านผู้ชมนะฮะ นี่คือเหรียญ5 10 สตางค์ อ่ะ25 สตางค์50 สตางค์ ท่านผู้ชมลองตั้งด้านก้อยแล้วหมุนดูฮะถ้าหากเป็นแบบปาทั้ง3เหรียญเนี่ยเริ่มต้นกันที่600 บาทหรือ3เหรียญก็คือค่าเฉลี่ยก็โดนเหรียญละ200 บาท3เหรียญ600 บาทอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญแรกท่านผู้ชมเนาะอ่ะ ปึ๊บนี่ด้านก้อยท่านผู้ชม ดูด้านก้อยนะฮะนี่10 สตางค์ปีพ.ศ. 2500นะฮะอ่ะท่านผู้ชมลองพลิกดูนะฮะอ่ะพลิกปึ๊บ เห็นไหมท่านผู้ชมเขาจะออกมาในรูปแบบของพระเศียรขวางนะฮะอันนี้คือเหรียญปั๊มผิดพลาดในรูปแบบพระเศียรขวาง1เหรียญแล้วท่านผู้ชมนะใครที่มีก็ลองหมุนดูนะฮะเอาอันนี้ตั้งด้านก้อยขึ้นนะฮะ อันนี้ปาดันไปนิดนึง เอาตั้งด้านก้อยขึ้นแล้วลองหมุนดูฮะหมุนปื๊ดถ้าหากเหรียญของท่านมาอยู่ในรูปแบบขวางแบบนี้ ปารับซื้อนะฮะ เนาะ2เหรียญผ่านไปท่านผู้ชมมาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะทีนี้เรามาดูเหรียญสุดท้ายในคลิปนี้ฮะปายกเหรียญ ปีพ.ศ. 2500 มาให้ดูเนาะอ่ะตั้งด้านก้อยขึ้นแล้วลองพลิกเหรียญฮะหมุนเหรียญพลิกเหรียญดู อ้าวท่านผู้ชมปาพลิกผิดละอีกรอบนะฮะอ่ะ อันนี้ก็ยังไม่เป๊ะเท่าไหร่นะฮะอ่ะ ถ้าหากเป็นพระเศียรขวางแบบนี้นะฮะทั้ง3เหรียญเนี่ยปารับซื้อนะฮะ ราคาหน้าเหรียญนี่1 บาทเองท่านผู้ชมใช่ไหมฮะบาท50ใช่ไหมฮะบาทโอ้โหท่านผู้ชมว่ากี่สลึงเนี่ย2 สลึง3 สลึง เพียงไม่เท่าไหร่เองนะฮะนะ เนี่ยรวมกันยังไม่ถึง1 บาทเลยท่านผู้ชมนะ3เหรียญเนี่ยไม่ถึง1 บาทปารับซื้อ 1,600 ถึง 1,500 บาทกันเลยทีเดียวอ่ะรูปแบบนี้รับซื้อ600ค่าเฉลี่ยก็เหรียญละ200แต่หากว่าท่านผู้ชมพลิกมาแล้วนะฮะ ตั้งด้านก้อยมาแล้วท่านผู้ชมฮะนะตั้งด้านก้อยขึ้นอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมพลิกปั๊บ ทั้ง3เหรียญเลยนะฮะกลายเป็นพระเศียรตรงแบบนี้ในรูปแบบพระเศียรตรงแบบนี้ท่านผู้ชมฮะ อ่ะ นะปารับซื้อ 1,500 บาท3เหรียญ 1,500 บาท ค่าเฉลี่ยแล้วก็ตกเหรียญหนึ่งประมาณเหรียญละ500 บาท โอเคนะใครที่มีนะคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดนะฮะคลิปล่าสุดนะ เนาะปารับซื้อ3เหรียญเนี่ยท่านผู้ชมฮะ3เหรียญเท่านี้ฮะราคา ราคาหน้าเหรียญเนี่ยลองไปบวกลบคูณหารเอาละกันท่านผู้ชมฮะ เริ่มกันตั้งแต่600ถึง 1,500 บาทเลยใช่ไหมท่านผู้ชมนะลองดูนะใครที่มีเหรียญ ปีพ.ศ. 2500 อย่างนี้หรือว่าปีอื่นๆก็ได้ท่านผู้ชมนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เนี่ยเหรียญ1บาทหมุนเวียนที่อยู่ในระบบอยู่ ประมาณเนี้ยก็ลองไปหมุนดูอ่ะอย่างเงี้ยใครที่มีนะฮะลองไปหมุนดูก็คือง่ายๆว่าทุกชนิดราคาเลยนะฮะสำหรับเหรียญหมุนเวียนใช้คำว่าเหรียญหมุนเวียนนะท่านผู้ชมนะทุกชนิดราคาไม่ว่าจะเป็นเหรียญโบราณหรือเหรียญที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันทุกวันนี้ก็ตามลองไปพลิกดูนะฮะย้ำว่าเป็นเหรียญหมุนเวียนนะฮะเนาะเพราะว่าเหรียญหมุนเวียนเนี่ยเขาจะสลับด้านท่านผู้ชมนะเขาจะสลับด้านถ้าเหรียญที่ลึกเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญพระเศียรตรงอยู่แล้วฉะนั้นไม่มีราคานะเราไปดูที่เหรียญหมุนเวียนนะอ่ะตั้งด้านหัวขึ้นเนี่ย ท่านผู้ชมลองพลิกดูนะเหรียญหมุนเวียนเนี่ยเขาจะสลับด้านแบบนี้นะ อันนี้ถือว่าเหรียญปกติธรรมดาฮะนะ ราคาซื้อขายไม่ผ่านการใช้จริงๆเนี่ยปัจจุบันมันเนี่ยปาบอกเลยนะก็ไม่เกินเหรียญละ5บาทเท่านั้นเองนะเพราะว่าวงการนักสะสมไม่นิยมเล่นหาเหรียญปกติธรรมดานะฮะสำหรับปีพ.ศ. 2500 โอเคเนาะแต่ถ้าหากพลิกด้านก้อยมาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมพลิกด้านก้อยปุ๊บ <coughs> ท่านผู้ชมฮะ พลิกด้านก้อยขึ้นนะฮะ เป็นรูปแบบของพระเศียรขวางแบบเนี้ยนะ3เหรียญอ่ะโอเคฮะ600 บาท แต่ถ้าพลิกด้านก้อยมาแล้วนะฮะพลิกด้านก้อยมาแล้วเป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมนะเนี่ยถ้าเป็นพระเศียรตรงแบบนี้อ่ะ เอายังไงดีเอ่ยฮะตั้งด้านก้อยขึ้นเนาะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะฮะ เราตั้งด้านก้อยขึ้นแบบนี้อ่ะ ถ้าพลิกมาแล้วนะด้านโป้มาตรงกันแบบนี้ถ้าตั้งด้านก้อยขึ้นนะท่านผู้ชมนะอ่ะอย่างเงี้ย โอเคไหมเนี่ยนะ ตรงแบบนี้ปารับซื้อ 1,500 บาท อ่ะลองไป สังเกตดูไปตรวจดูพลิกดูท่านผู้ชมนะฮะว่าเหรียญของท่านเป็นรูปแบบ อย่างที่ปานำเสนอไปหรือเปล่าถ้าเป็นรูปแบบนี้นะฮะ3เหรียญ ขายได้ตั้งแต่600ไปถึง 1,500 บาทโอเคเนาะคลิปนี้ปามาประกาศรับซื้อเหรียญที่แปลกเหรียญที่มีการปั๊มผิดพลาดพิมพ์ผิดพลาดมาจาก กระบวนการผลิตของ กองกระสาบโรงงานผลิตเหรียญนะท่านผู้ชมเนาะใครที่มีแบบนี้นะลองดูนะฮะ จะเป็นชนิดราคาอื่นก็ได้นะฮะราคานั้น ขึ้นอยู่กับความนิยมในเวลานั้นๆนะท่านผู้ชม นะคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดนะ ราคาขึ้นอยู่กับความนิยมในเวลานั้นๆแล้วก็ ตัวกำหนดราคาจริงๆก็น่าจะเป็นของสภาพผิวของเหรียญนะฮะเนาะสภาพผิวของเหรียญถ้าหากสภาพเหรียญนั้นอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่นะฮะเนาะยังสดใสอยู่นะฮะไม่มี สนิมไม่บิ่นไม่มีรอยฟันจนถึงขั้นว่าแย่ๆจัดเนี่ยราคาก็ จะยังอยู่ใน ความมาตรฐานที่ทางช่องตั้งไว้โอเคนะฮะนะก็ลองไปตรวจดูเนาะ สำหรับเหรียญที่มีการปั๊มผิดพลาดในรูปแบบพระเศียรขวาง3 เหรียญ600เนาะค่าเฉลี่ยเหรียญละ200 บาทหรือถ้าเป็นพระเศียรตรงนะท่านผู้ชมนะฮะถ้าเป็นพระเศียรตรง3 เหรียญ ได้ 1,500 บาทขายช่องประปาได้ 1,500 บาท ลองดูนะฮะใครที่มีเหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญ5 สตางค์10 สตางค์25 สตางค์หรือว่าเหรียญอื่นๆก็ตามนะฮะขอให้เป็นเหรียญหมุนเวียนถ้าพลิกแล้วออกมารูปแบบนี้ปอปารับซื้อจริงนะฮะลองส่งรูปมาทางไลน์นะฮะส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคาดูสภาพผิวของเหรียญถ้าเป็นไปตามความมาตรฐานของช่องนั้นๆหรือช่องประปาเนี่ยเขารับซื้ออย่างแน่นอนก็ลองไปสังเกตดูนะฮะท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณก็คงจะ พักจบกันแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเราพบเจอกันใหม่อย่าลืมท่านผู้ชมฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะเพื่อเวลาปอปาทำคลิปออกไปเนี่ยท่านจะได้ไม่พลาดสำหรับนักสะสมที่ต้องการจะสะสมเหรียญหรือว่า สะสมเหรียญไว้ ซื้อขายในวงการนักสะสมนะฮะโอเคเนาะก็ประมาณนั้นนะฮะท่านผู้ชมฮะอย่าลืมกด ฝากท่านผู้ชมเนี่ยอย่าลืมกดแชร์ช่องของปอปาออกไปสู่สายตาญาติพี่น้องท่านผู้ชมด้วยนะฮะเผื่อญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายของท่านเนี่ยมีเหรียญอย่างที่ปอปารับซื้อนะเขาจะได้ไม่เสียโอกาส ประมาณนั้นเนาะก็อย่าลืมแชร์ <laughs> อย่าลืมแชร์ช่องของปอปาออกไปให้ กลุ่มบรรดาพี่น้องของ FC หรือท่านผู้ชมด้วยเนาะคลิปนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ